มาพี่น้อง พามางมหอย โอ้ยงมหอยอยู่ในสวน เตรียมอุปกรณ์มาแล้วเว้ย โอ้ยน้ำดำเลยว่ะ ต้นผักกระเดาใบโลนเบิดแล้วพี่น้องแล้วเบิ่งนั่นนั่นเป็นช่อแล้วนะ เป็นช่อเบิดแล้ว อันนี้ต้นบักกอก บ่มาเก็บไปจักเที่ยหน่วยโลน เต็มดินที่ใดบุจะว่ามันโลนเบิดหน่วย มาพี่น้องมามามาพางมหอย ซ้ำสิกินนี่ได้กินอยู่ พูดน่ะ พูดน่ะพี่น้อง โอ้ยหน่วย หน่วยพอดีเลย หอยจูบกระเอิ้นหอยขมกระเอิ้นเนาะ อืมเป็นก้อนอยู่ มาเด้อมาเด้อ มางุ้มไปออมเด้อพี่น้องเอ้ย มีต้นนั่น ผักกระเดาเนาะน้ำก็เลยดำ <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หลายอยู่ บ่อึดกินดอก ว่าน่ะ เสียงบักหอยที่แท้ก็คุ <laughs> จะได้กำอยู่บักหอยอ่ะ บ้านนอกบ้านบ้านนาหากินซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง สาอยู่ในบ้านอยู่ในอ่อนสาอยู่ในสวน อยู่ในสวนกวนไว้อั่น ถ้าปล่อยปลาพะนะโอ้ยแผดพี่น้องหน่อย เห็นบ่เห็นบ่พุ่นน่ะ มาเด้อมาเด้อมาเอาบักหอยไปต้มไปออม แต่ว่ามันบ่สวยมันเป็นขน อื้อเพียกองก้นกุดจุดกิดจิตอยู่ ฟังออกปะเนาะภาษาอีสานกองก้นกุดจุดนี่เนาะ สิได้กินอยู่พี่น้อง ตอนนี้เด้อจ้างมบักหอยก่อนงมบักหอยก่อน